สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันนี้สิ้นเดือนพฤษภาเนาะ โอเค เริ่มต้น time frame daily นะ กรอบราคาของ daily ยังไม่ได้เซตตัวใหม่นะคะทุกคน เอ่อ ตรงนี้เป็นจุดผ่านแดนสำคัญนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว turn มาเป็น resistance และเดี๋ยว turn มาเป็น support นะคะสำหรับตัว <laughs> support เดิมนะคะของ กรอบราคาระดับ daily ที่ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งจุดแปดสี่ นะ เมื่อวานน่ะแท่งทะลุลงไปหลายแท่งแล้วทีนี้ rebound ขึ้นมานะคะ เอ่อ test บริเวณนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำทรงว่าจะข้ามผ่านหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไปไม่รอดหรือเปล่าเนี่ย วันนี้มาดูกันต่อนะคะ แรงซื้อแรงขายของ time frame นี้เองนะคะ แรงขายเนี่ยหมดนะคะ แล้วก็แรงซื้อเนี่ยตั้งเขามาแต่ยังน้อยนะเพราะฉะนั้น เอ่อ จุดวัดใจเป็นตรงนี้เลย หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เลยนะคะ ว่าจะผ่านแดนขึ้นข้างบน หรือว่าผ่านแดนลงข้างล่างนั่นเองนะคะ เพราะว่าสัญญาณบลูข้างล่างที่มาเนี่ย มันทำให้ราคาชะลอในการลงเนาะ แล้วทีนี้พอมันชะลอในการลง มัน rebound กลับขึ้นมา test หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เหมือนที่เรามองเมื่อวานแล้วนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาติดตามดูใน time frame ย่อยนะคะว่า มันจะผ่านสำเร็จหรือเปล่า อ่า มาดูสี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงนะ ทุกคนเมื่อวานเราเล็งอยู่ว่าราคากำลังขึ้นไปทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame สี่ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ทดสอบมา สาม สี่ แท่งแล้วนะคะทุกคน เอ่อ มีเขาว่าจะผ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ สัญญาณ red dot มาแล้วเนี่ยหมายความว่ามีเอ่อราคากำลังเริ่มชะลอในการขึ้นเนาะ โอเค เหมือนแรงแรงซื้อมันเริ่มตกอะประมาณนั้นนะคะ กรอบราคาสี่ชั่วโมงวันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าหกสามจุดสี่ศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสามหนึ่งจุดเก้าห้า นะคะ หลังจากที่เมื่อวาน rebound ขึ้นมาแรงมาก แล้วก็จ่อจะ test หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ในที่สุดก็ทะลุขึ้นมา สูงถึง เอ่อ เกือบถึง หนึ่งเก้าหกห้า แต่ว่าจอดที่ หนึ่งเก้าหกสาม โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังแบบเจอด่านสำคัญนะคะ มาเช็คกันว่ามันจะผ่านไหมนั่นเองนะคะ ก็เราดูแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะ ถ้าแรงขายยัง เอ่อ ยังมาต่อ หมายถึงว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าแรงซื้อมันตกอะ <laughs> ถ้าแรงขายมาต่อแล้วกดราคาลงใต้ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคา มีโอกาสที่จะลงไปวิ่งใน channel ของ Time Frame สี่ชั่วโมง หรือว่าถ้าหลุดบริเวณนี้แล้วทำ New Low ใหม่ได้นะ เพราะว่ามันยังเป็นขาลงที่แข็งแรงอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมา test ต้านสำคัญเลยทีเดียวนะคะ บริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นด่านวัดใจข้างบนคือตรงนี้นะทุกคน หนึ่งเก้าหกสาม ด่านข้างล่างคือ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะคะ แต่จริงๆมีย่อยกว่านี้ อ่ะ มาดูหน่อย ตอนนี้ เอช หนึ่ง ติดอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าหกห้า นะคะ กับ หนึ่งเก้าห้าสาม เอ้ย ไม่ได้จอด หนึ่งเก้าหกสาม นะจ๊ะทุกคน จอด หนึ่งเก้าหกห้า จริงๆด้วย test แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยมาลุ้นกันนะคะว่า จะหลุดตรงนี้หรือเปล่า หนึ่งเก้าห้าสาม ถึง ห้าหนึ่ง เนี่ย หรือว่าจะปีนขึ้นข้างบนนั่นเอง แต่ถ้าดูจากแรงซื้อแรงขาย time frame ใหญ่แล้วเนี่ย คือน้อยทั้งคู่อะทำทรงแบบว่าชะลอขึ้นไหวในกรอบแคบๆ เหมือนรอข่าวหรืออะไรสักอย่างนะ เป็นทรงแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าเย็นนี้นะคะ ก็มีข่าวตัวเลขสำคัญในในตารางเศรษฐกิจเยอะ แล้วก็วันนี้เขาโหวตกันเรื่องเอ่อขยายเพดานหนี้นะคะ ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเขาจะขยายนั่นแหละ แต่ว่ากลัวลุงสองคนนั้นเขาจะแบบ เอ่อเขาเรียกอะไร ทริกกี้ <laughs> ตลาดก็มีความกังวลอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจเยอะเลยทีเดียวนะคะ ช่วงตลาดนิวยอร์ก เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะว่าแรงซื้อแรงขายเนี่ยมันจะมาในช่วงตลาดนิวยอร์กนะครับ เอ่อ แต่ถ้าดูภาพรวมใหญ่แล้วนะ ฝั่งขาลงยังคงได้เปรียบนะคะ แล้วก็กำลัง test อี เอ็ม เอ สำคัญนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อเราดูข่าวด้วยนะว่าข่าวจะดันไปทางไหน แต่ถ้าดูที่ time frame เล็กอย่าง เอ็ม สิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะกดราคาลงมานะ ลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กำลังจะจ่อลงไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ซึ่งก็เป็นเลเวลเดียวกันกับ หนึ่งเก้าห้าสาม กับแถว หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ก็ติดตามดูว่าหลุดตรงนี้หรือเปล่านั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าจะปีนขึ้นข้างบนเนี่ย ราคาก็ไม่ควรจะปีนเลเวลนี้ได้นะ ถ้าอยากจะลงอีกเนี่ย หมายถึงว่าราคาแบบมีการ rebound ขึ้น rebound ลง แต่ไม่ควรจะยืนเกินแถวนี้ หนึ่งเก้าหกสาม นะ ถึงจะมีโอกาสทางฝั่งขาลง ถ้าปีนบริเวณนี้ได้นี่คือแบบว่าปีนขึ้นข้างบนนะจ๊ะ ถ้าปีนขึ้นข้างบนเลเวลถัดไปของ resistance สำคัญอยู่ตรงไหนบ้างเช็คหน่อย เพราะว่าวันนี้ข่าวเยอะไง ไม่ไม่แน่ใจความผันผวน ปีนขึ้นข้างบน เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญคือ แถวราคา หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ เลเวลถัดมาคือเอ่อกรอบด้านบนเดิมนะคะของ resistance ระดับ daily ที่ หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันข้างบนนะคะ วันนี้สุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ โอเค เห็นข้างบนแล้ว ทีนี้มาดูข้างล่างเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า time frame ใหญ่อะยังเป็นขาลงนะคะ สี่ชั่วโมง แม้ว่าจะ over แล้วก็ตาม แต่ว่าเขากำลัง test แนวต้านสำคัญไง กลัวไม่ผ่านแล้วเด้งกลับลงมานะคะ โอเค support ใกล้สุดตอนนี้ที่กำลังจ่อจะ test คือ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าห้า อ่า หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม เลเวลถัดมานะคะ คือบริเวณนี้ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะคะ <coughs> แล้วก็ เอ่อ low เดิมเมื่อวาน low เดิมว่างั้น ก็จุดต่ำสุดที่เขาลงไป ต่ำสุดเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามหนึ่งจุดเก้าห้า นั่นเองนะครับ อันนี้คือเลเวลข้างล่าง ทีนี้มาเช็คไอ้นี่หน่อย ระยะสวิง ในกรณีที่เขาหลุด เอ่อ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ลงมาแล้วเนี่ยนะทุกคน มันมีโอกาสที่ time frame daily นะเขาจะวิ่งต่อไปหา L แอล เอ สองร้อย ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ตรง หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เนี่ยเป็นด่านนัยยะสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ถ้าลงต่ำกว่า หรือว่าหลุด หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ที่เป็น low เดิมเมื่อวานก็มีเลเวลถัดมาของ support สำคัญนะครับ เลเวลแรกคือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แต่วันนี้สุดระยะสวิงรายวันข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย โอเค เห็นภาพเนาะ ว่าเป็นขาลงที่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่าขึ้นมา test แนวต้านสำคัญนี้ก็ต้องติดตามดูว่าจะผ่านไหมนั่นเองไม่ผ่านก็มีอยู่สองอย่างคือกลับลงมาวิ่งใน channel ราคานะครับ ที่ channel นี้นะ อันดับแรก ระหว่าง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าหกห้า แต่ถ้าหลุดออกจาก channel นี้นะครับ หมายถึงว่าหลุดขึ้นข้างบนก็เช็คทีละ resistance ถ้าหลุดลงข้างล่าง ก็เช็คทีละระดับของ support เหมือนที่บอกไป โอเคเนาะ แล้วก็มีข่าวนะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นทรงเหมือน sideway รอข่าวนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย